สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มสวัสดียามเย็นๆนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ ใน แปลงนาสาธิต ข้าวกข61นะครับผมวันนี้เราก็จะพามาดู ปัญหา ในข้าว ที่หว่านไปนะครับผมในช่วง หว่านเมื่อวันที่8 ธันวานะครับผมเราก็จะพามาดูนะครับผมว่าเจอปัญหาอะไรมั่ง คือหนึ่งเราช่วงที่เราหว่านเราเจอปัญหาอากาศเย็นพอดีนะครับผมที่ ช่วงนั้น 3-4 วันเป็นอากาศเกือบอาทิตย์เนาะอากาศเย็นมาก แล้วก็ปัญหาที่2คือข้าวเรา ไม่งอกนะครับผมก็จะพามาดูก็อย่างที่หว่าน ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมตั้งแต่วันที่8ธันวา ก็จะมีขึ้นที่ประปรายนะครับผมบางจุด ก็ขึ้นอย่างที่เห็นเนี่ยครับผม แล้วก็ ที่ยังไม่ขึ้นก็ทำท่าเริ่มจะกำลังจะแทงขาวๆออกนะครับผม ก็เหมือนว่างอกช้ามากครับผม คือนี่คือปัญหา ที่เจอนะครับผมกับข้าวกข61นะครับผม หว่านเมื่อวันที่8ธันวาคมนะครับผมก็ได้แช่ ข้าวไว้24ชั่วโมง แล้วก็เอามา พักมาอบไปอีก1วัน1คืนนะครับผมก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับผมก็ อย่าง พอโดยเฉพาะ จังช่วงอากาศเย็นพอดีนะครับผม ก็เรามาเช็คความเสียหายกันก็คือปัญหาเนาะ กับแปลงสาธิตข้าวกข61ก็อย่างที่เขาว่าคือข้าวพวกนี้ประเภทข้าวอายุสั้นมันก็จะ ไม่ใช่ข้าวไวต่อแสงมันข้าวหอมมะลิเนาะก็นี่คือปัญหาก็ย่อมเกิดแน่นอนนะครับผมหลายพื้นที่ หลายจังหวัดก็ถ้ามาจังอย่างนี้ก็น่าจะปัญหาเหมือนกัน นะครับผม ครับเราก็มาดูแปลงบนกันบ้างนะครับผมก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมก็ ข้าวอาจจะบางหน่อย ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำลง ในแปลงนาสาธิตด้วยนะครับผมเพื่อควบคุม วัชพืชด้วยนะครับผม พอดูแล้วก็ วัชพืชกำลังเริ่มขึ้นมา กำลังขึ้นมาให้เราเห็น แบบเขียวๆขึ้นมาเพียบเลยนะครับผมก็ อาจจะปล่อยน้ำให้ท่วม ผมปล่อยมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ปีนี้เป็นปีแรกนะครับผมที่ทำนา ปรังเนาะเรียกว่าทำนา ข้าวอายุสั้น เป็นปีแรก ก็ เป็นแปลงสาธิต ลงเป็นข้าวกข61นะครับผมก็ ปล่อยน้ำเมื่อคืน วันนี้ก็เรามาพูดคุยกัน เรื่องปัญหา ที่ข้าวหว่านไปแล้วไม่งอกนะครับผมก็หว่านไปก็เจอ ช่วงอากาศเย็นพอดีเนาะ ช่วง วันที่8ที่9ที่10นี่เจออากาศโหเย็นเย็นมากๆครับ คือในจังหวัดพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ก็ เลยก็ทำให้ข้าวมีปัญหาไปด้วย หลายพื้นที่ได้พูดคุยกันก็บอกว่า เป็นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะข้าวกข61นะครับผมที่เพื่อนในกลุ่มแถวนครสวรรค์บอกว่า ข้าวกำลัง ออกรวงด้วยมาเจออากาศเย็นๆอย่างนี้ครับก็ เนาะก็เราบอกว่า คือ สุดเลยบอกว่าคือไม่ค่อยคือข้าวไม่ค่อยออกเลยนะครับผมนี่คือปัญหาของเขาเรียกว่า ข้าวอายุสั้น ข้าวเขาเรียกข้าวอายุสั้นเนาะของ ปัญหาที่ต้องเจอเพราะเป็นข้าวไม่ได้เป็นข้าว ไม่เหมือนข้าวหอมมะลิเขาเรียกว่าข้าวเป็นข้าวไวต่อแสงนะครับผม โดยเฉพาะหลายท่านที่เคยได้ดูข่าวกัน คนที่ทำนา ช่วงนี้เป็นข้าว อายุสั้นข้าวนาปรังพวกนี้นะครับผมก็ ที่อยู่ติดถนนเขาก็จะเห็นว่าเอากระสอบไปปิดหลอดไฟ ข้างทาง ไฟหลายทางเนาะที่ขึ้นเนี่ยคือ นั่นคือเพราะถ้า ข้าวพวกนี้คือ จะเจอแสงสว่างมากข้าวมันก็จะไม่เจริญเติบโตหรือจะ เขาเรียกว่าเป็นข้าวที่ไม่ได้ไวต่อแสงเนาะไม่เหมือนข้าวหอมมะลิหอมมะลินี่คือยิ่งเจอแสงยิ่งเจอแดดยิ่ง เจริญเติบโตไว แต่ในข้าวพวกข้าวอายุสั้นไม่ว่าจะเป็นข้าวหลาย กลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น957ข้าวคค6คค461อะไรพวกนี้ครับผมเขาเรียกว่าข้าวอายุสั้น ก็ ก็มันก็จะมีปัญหา อย่างนี้ครับผมก็เรียกว่าข้าวไม่ได้ใช้ข้าวไวต่อแสง ก็ได้พูดคุยไปหลายพื้นที่ด้วยนะครับผม วันนี้พามาดูในแปลงนาสาธิตนะครับผมแปลงนาสาธิตกัน มาพูดคุยกับปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับผมก็ กับข้าวที่ไม่ค่อยงอกนะครับผมก็เลยอย่างที่เห็นนี่ก็ จะทำให้เรา ก็จะเห็นขึ้นมาแบบ ห่าง ขึ้นแบบประปรายหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ ค่อยซ่อมแซมเอาค่อยบำรุงเอานะครับผมก็ค่อยเป็นค่อยไป ก็เป็นแปลงสาธิตด้วยนะครับผมแล้วก็ตามไปก็ศึกษาไปมาก็ดูปัญหาไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะง่ายนะครับผม ก็ฝากไปด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม วันนี้พามาพูดคุยกัน กับข้าว กับปัญหา ข้าวไม่งอกนะครับผมก็อย่างที่ ได้ ให้ดูกันนะครับผมก็ อย่างเป็นเม็ดเลยนะครับผมก็กำลัง หว่านตั้งแต่วันที่8ธันวาวันนี้วันที่17นะครับวันที่17นะฮะบาง เมล็ดบาง เมล็ดนี่ก็กำลัง แทงขาวขึ้นมานะครับผมก็ เนี่ยครับผมก็เอาปัญหามาพูดคุยกัน หลายพื้นที่เป็นยังไงมั่งครับผมก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าข้าว ที่ หว่านช่วงนี้เจอปัญหาอะไร มาเข้ามาพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นกันมาแนะนำกัน ได้นะครับผมกับ ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม นะครับผมก็เป็นปีแรกปีนี้ เป็นปีที่ เป็นแปลงสาธิตเนาะเป็นปีแรกก็อย่างที่ได้ดูคลิปกันไปผม ได้ เขาเรียกว่าเจาะน้ำบาดาลเนาะได้เจาะน้ำบาดาล ก็เพื่อจะทำ การเกษตรได้ เต็มที่นะครับผมเพราะ เดี๋ยวนี้รัฐบาลเขาไม่ปล่อยน้ำด้วยนะครับผมเพราะเนื่องจากดินฟ้าอากาศ ฝนไม่ค่อยตก ต้องตามฤดูกาลฝนมันแรงนะครับผมก็ เหล่าชาวไร่ชาวนาอะไรก็ต้องอาศัยด้วย ต้อง อาศัยน้ำบาดาลเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไปด้วยนะครับผม กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มวันนี้มา พูดคุยกันกับปัญหา ข้าว ไม่ค่อยงอกนะครับในช่วงอากาศเย็นๆ ช่วงหน้านี้ด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ครับกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม เดี๋ยวเรา จะ ทำ คลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับการทำไร่ทำนานะครับของช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ